สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวรักอโลคาเซียทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารื้ออโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองนะครับต้นนี้นะครับ ซึ่งนานมากเลยนะครับไม่ได้แก้ไม่ได้รื้อไข่ดูนะครับ วันนี้จะมาลองรื้อไข่ดูว่าจะมีสักกี่ใบนะครับ ที่เห็นอยู่มีอยู่1ใบนะครับ นี่ ใบที่2ใบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูตอน รื้อไปสักนิดหนึ่งนะครับโอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้รื้อได้ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโอเคเหลืออีกครึ่งหนึ่ง พูดจริงๆมันยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปครับ <laughs> ตอนนี้ได้ไข่มาแล้ว14ใบนะครับ ใบใหญ่มากใหญ่มากๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วผมอัปเดตอีกรอบนึงนะครับมันด่าง เป็นใบ นี่ครับ ช้างเหลืองนะครับหูช้างเหลืองหูช้างด่างเหลือง นี่ โอเค โอเคนะครับหลังจาก ขุดไปเกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ หรือไข่เกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้อัปเดตนะครับได้ประมาณ30ฟองนะครับไข่ช้างเหลืองนะครับหูช้างด่างเหลือง นี่ครับ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่า จะได้ ไข่ช้างเหลืองกี่ใบนะครับโอเคครับต้นนี้ผมเลี้ยงมา ตอนนี้ก็เกือบจะครบปีแล้วนะครับ ใกล้จะครบปีแล้ว นะครับต้นใหญ่มากเลย นะครับไม่เคยรื้อไข่เลยนะครับเคยเก็บไข่แค่ด้านบนของเขาอย่างเดียวนะครับ นี่ ลูกๆเขาไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาไปลุ้นด่างได้ เดี๋ยวค่อยแงะออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเราดูตอนเสร็จกันนะครับ ครับผมรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองนะครับนี่ครับ นี่ครับ ฮะ ยุบไปแล้วเดี๋ยวเขา
ปีพอไป
นี่นะ
เดี๋ยวขึ้นไปเลย
พลาดเลย ได้ประมาณ45ใบนะครับไข่นี่ครับ โคตรเยอะเลยเดี๋ยววันหลังผมจะมาแนะนำสวนพี่ชายผมนะครับนี่ <laughs> สวนอะไรนะ อะไรนะ
บอยการ์เด้น
บอยการ์เด้นเหรอนี่ครับดูก่อนนะครับนี่
รกมาก
ยอดไลค์เยอะๆเดี๋ยวผมจะมาทัวร์ครับพามาทัวร์โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ยังไม่จบนะครับพอดีว่า ได้รื้อในกระถางด้วยนะครับ รวมๆแล้วได้ประมาณ53ใบนะครับ ไข่หูช้างด่างเหลืองได้53ใบนะครับเป็นต้นที่ โคตรจะเยอะเลยนะครับฝากพี่ชายผมเลี้ยงไว้ที่สวนแล้วก็กลับมาเลี้ยงเองด้วยแล้วก็สลับไปสลับมากันนะครับ ที่เอาไปไว้ในสวนพี่เพราะว่า1จะได้มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ได้ เห็นเขาเผื่อมีท่านไหนสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอาไปฝากไว้ เป็นครึ่งปีแล้วครับ แล้วก็วันนี้ผมเองก็ได้ถือโอกาสได้นำเขากลับมาเลี้ยงกลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเห็นว่าราคาเขากำลังซอฟต์ๆลงก็เลยอยากจะลองรื้อไข่ดูอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้จุใจมากเลยนะครับยังไง ท่านไหนที่ ถูกใจคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้ายอดไลค์เยอะๆเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ สวนของพี่ชายผมนะครับมีไม้แร่ๆมีไม้โหดๆเยอะมากเลยนะครับ เราติดตามชมกันได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ